หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแหมวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะเอาข่าวสบายๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังดีกว่าค่ะก็เป็นข่าวขึ้นฟีดของทาง หนึ่งหกสาม ดอท คอม นะคะเขาบอกว่าเฉินเจ๋อหยวนนั้นเคยถูกสอนวิธีการจูบโดยจ้าวลู่ซือค่ะก็สำหรับนะคู่นี้เขาเคยเจอกันในเรื่องแอบรักให้เธอรู้นะคะแล้วก็จั่วหัวมาแบบนี้ก็แน่นอนว่าคนอ่านเกินล้านค่ะ <laughs> สำหรับคู่นี้นะคะก็มีเรือที่แข็งแรงนะสำหรับเฉินเจ๋อหยวนกับทางจ้าวลู่ซือของพวกเรานะคะแต่สำหรับแอดวานแล้วพวกเขาก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละในวงการบันเทิงเนาะก็มีความเรียกได้ว่าจับมือกันดังมาช่วงหนึ่งนะคะก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันเป็นธรรมดาในเรื่องของมิตรภาพค่ะใน episode นี้นะคะภาพแอดวานก็จะมีภาพสวยๆของน้องจ้าวลู่ซือมาฝากเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็มีภาพหล่อๆของเฉินเจ๋อหยวนมาให้ดูเพลินๆด้วยละค่ะก็สำหรับนะคะทางด้านของคุณเฉินเจ๋อหยวนเพิ่งแบบโหประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงเลยนะคะจากซีรีส์ที่เพิ่งจะจบไปนะคะนั่นก็คืออลิรักลิขิตใจค่ะซึ่งเรื่องนี้ทางแหมกระซิบนิดหนึ่งทางไอชีอีก็ตีช่องแอดวานสุดๆเลยเพื่อนๆค่ะสี่ Copyright Strike กันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวจะดูผลการอุทธรณ์แอดวานอุทธรณ์ไปแล้วก็วันพุธเนาะที่จะถึงนี้นะคะก็จะรู้ว่าช่อง ช่องนะหวานหวานชูก้าจะอยู่หรือจะไปนะคะโอ้โหตายตายอ่ะอุตส่าห์รักมากเลยนะคะแหมชวนเพื่อนๆดูเรื่องนี้สุดฤทธิ์ไอชีอีค่ะแหมอย่าทำอะไรช่องแอดวานเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้แอดวานก็เลยต้องเปิดช่องเพิ่มอีกช่องหนึ่งนะคะ Be Joyful เพื่อนๆไปตามหน่อยต่อไปนี้จะต้องระมัดระวังนะคะก็จะแบบอืมเพื่อนๆจะเห็นว่าพอดแคสต์ก็จะเยอะนิดนึงนะรูปเลิฟอะไรต่างๆจากซีรีส์ไม่ค่อยเอามาแล้วนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนเขาจะมาตีเราบ้างบางทีเราก็รู้สึกว่าเราเป็นมิตรกันแต่บางทีแล้วมันก็ไม่ใช่เราเข้าใจไปคนเดียว <laughs> เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเนื้อข่าวว่าอย่างไรกันบ้างนะคะเขาก็บอกว่าจ้าวลู่ซือนั้นเปรียบเสมือนนางฟ้าในภาพวาดนะคะก็แน่นอนว่าทั้งรูปปากรูปหน้าอะไรต่างๆนานาก็ประกายแบบเจิดจรัสภายใต้แสงสปอตไลท์กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับจ้าวลู่ซือของพวกเราก็เป็นนักแสดงหญิงที่เกิดนะคะหลังปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ก็ถูกจัดให้อยู่ใน เก้าสิบห้า เอส นะคะก็นะต่อมาคุณเฉินเจ๋อหยวนของพวกเรานะคะเขาก็แบบมีละครที่ประสบความสำเร็จเนาะเพิ่งจบไปก็เรียกได้ว่าขึ้นชาร์ตติดฮอตฮิตของมาของทางไอชีอีมากๆเลยนะคะแล้วก็เขาก็เอาชนะเนาะอุปสรรคต่างๆนานามานะคะจนกระทั่งมายืนอยู่แถวหน้าในปัจจุบันนะคะสำหรับเฉินเจ๋อหยวนของพวกเราก็ถือได้ว่าเขามีพัฒนาการเรื่องทักษะการแสดงที่เยี่ยมยอดมากนะคะพิสูจน์มาแล้วทั้งจีนปัจจุบันแล้วก็จีนย้อนยุคกันเลยทีเดียวค่ะวัยเด็กของคุณเฉินเจ๋อหยวนนั้นเต็มไปด้วยความท้าทายนะคะคุณพ่อคุณแม่ของเขานั้นหย่าร้างกันมาตั้งแต่เด็กค่ะก็ทิ้งให้เขาอยู่กับคุณแม่เพียงแค่ลำพังนะคะขณะที่คุณพ่อก็แต่งงานใหม่อย่างรวดเร็วแล้วก็มีน้องสาวอีกสองคนเลยค่ะเฉินเจ๋อหยวนก็เคยนะคะให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าตอนเด็กๆนั้นคุณพ่อทิ้งผมไป แล้วก็ชอบเอาเปรียบเด็กคนอื่นแล้วก็ละเลยผมด้วยแม้แต่ก่อนที่น้องสาวต่างมารดาจะเกิดมาเนี่ยผมก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีคุณค่าเลยโอ้โหตายแล้วเศร้ามากเลยนะคะระหว่างการบันทึกรายการนะคะเขาก็รวบรวมความกล้าโทรไปหาคุณพ่อค่ะแต่กลับได้รับคำตอบนะคะที่ จริงใจประมาณว่าคือได้ได้ได้ยินเขาคุยกันนะนะว่าผมก็รักพ่อเหมือนกันคิดถึงพ่อมากผมก็ไม่ได้ให้โอกาสที่ดีที่สุดกับพ่อเลยนะคะที่ปล่อยให้พ่อออกไปใช้ชีวิตข้างนอกค่ะตั้งแต่ที่อายุยังน้อยค่ะเมื่อได้ยินคำสารภาพนะจากพ่ออย่างกระทันหันแล้วก็จริงใจนะคะน้ำตาของเฉินเจ๋อหยวนเองก็เอ่อคอแล้วก็ความอบอุ่นนะคะจากความรักในครอบครัวที่เปิดเผยออกมาในตอนนั้นก็ช่างน่าประทับใจเหลือเกินนะคะก็คนเราทุกคนเนาะก็มีปมชีวิตก็อยู่ที่ว่าจะสามารถใช้ปมชีวิตนั้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงผลักดันเราได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าคุณเฉินเจ๋อหยวนด้วยความที่เขาหล่อเนาะเขาหล่อมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ในข้อมูลจากข่าวแล้วก็แหล่งอื่นๆก็ว่าเหมือนกันก็คือให้ข้อมูลว่าเขาก็เป็นดาวเป็นเดือนเด่นอยู่ในมหาวิทยาลัยมาตั้งแต่ที่เขายังเป็นละอ่อนแล้วอ่ะเพื่อนๆจากนั้นนะคะตอนที่เขาเข้ามาในวงการเรื่อยๆเนี่ยก็พอได้มาแสดงเรื่องแอบรักให้เธอรู้นะคะเขาก็มีออร่าแบบไอดอลประจำโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยมาโดยตลอดค่ะรูปลักษณ์ที่โดดเด่นแล้วก็ความสามารถรอบด้านของเขาก็ทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเขานั้นเป็นนะคะเป็นมาเอ่อเป็นดาวเด่นคนดังของมหาวิทยาลัยเซินเจิ้นมาก่อนอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งจริงแล้วนะเขานั้นแค่หล่อนะเพื่อนๆแต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้รับการโหวตการอะไรต่างๆนานาตอนที่เขาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยค่ะนี้เฉินเจ๋อหยวนได้ออกมาให้สัมภาษณ์เนาะเมื่อนานมาแล้วชี้แจงความเข้าใจผิดในรายการรายการหนึ่งนะคะในภายหลังซึ่งความจริงแล้วเขาบอกว่าเขาอะเข้าไปร่วมการแข่งขันนะคะชายหนุ่มแห่งปีของมหาวิทยาลัยเซินเจิ้นนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบสิบหกคนสุดท้ายแต่ว่าไม่ได้ตำแหน่งนั่นเองนะคะแต่ก็เรียกได้ว่าเขาก็เป็นผู้ชายที่มีหน้าตาดีน่ารักอะไรเงี้ยค่ะแม้ว่าเขานั้นจะไม่ได้แชมป์นะคะแต่นั่นก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าความหล่อแล้วก็เสน่ห์ของเฉินเจ๋อหยวนนั้นนะคะเป็นสิ่งที่คนก็มองข้ามไม่ได้ค่ะจากนั้นนะคะด้วยวิถีทางต่อๆมาที่เขามีโอกาสเข้าวงการบันเทิงเนี่ยเขาก็กลายมาเป็นนะคะพระเอกมืออาชีพเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเขาบอกว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีออร่าของความสดใสอ่อนเยาว์แล้วก็มีรูปร่างที่ดีมากๆอยู่แล้วนะคะบุคลิกที่อ่อนเยาว์ซึ่งตอกย้ำสถานะของเขาในฐานะของเทพบุตรหนุ่มค่ะในวงการบันเทิงก็เรียกได้ว่าเขาหล่อมากๆนะคะนี่เฉินเจ๋อหยวนก็เคยยอมรับในรายการหนึ่งด้วยว่าเพื่อให้ได้รับบทนำในละครมหาวิทยาลัยเนี่ยผมตั้งใจรักษารูปร่างนี้เอาไว้น้ำหนักแล้วก็กล้ามเนื้ออะไรต่างๆต้องเหมือนเดิมควบคุมไขมันในร่างกายให้ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลานานมากค่ะเพื่อรักษารูปลักษณ์แล้วก็ความอ่อนเยาว์ของเขาเอาไว้นะคะวินัยในตนเองแล้วก็ความทุ่มเทนี้ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาโดดเด่นยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ได้รับความรักแล้วก็การยอมรับจากแฟนๆมาเรื่อยๆนะคะจากนั้นก็ยังได้เล่าอีกนะคะนี่เป็นจากปากของคุณเฉินเจ๋อหยวนว่าจ้าวลู่ซือนั้นก็เคยสอน วิธีการจูบเขาด้วยค่ะเฉินเจ๋อหยวนแล้วก็จ้าวลู่ซือนั้นรับบทนะคะก็คือต้วนเจี๋ยฉีแล้วก็ซังจือในเรื่องละครหวานเจี๊ยบเรื่องหนึ่งนะคะ <laughs> แอบรักให้เธอรู้ค่ะปฏิสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นหวานซึ้งอย่างเป็นธรรมชาติมากนะคะก็ทำให้เรื่องราวรักแรกพบอันบริสุทธิ์นี้กลายเป็นความทรงจำที่ยากจะลืมเลือนสำหรับผู้ชมกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งพวกเราเนาะก็เข้าใจแหละอันนี้จบเนื้อความข่าวแล้วนะนี่แอดวานอยากพูด <laughs> ก็คือว่านะคะทางน้องจ้าวลู่ซือด้วยความที่แบบเออช่ำชองเนาะอยู่ในวงการของซีรีส์แนวไอดอลเนี่ยมาก่อนคุณเฉินเจ๋อหยวนนานมากนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนจ้าวลู่ซือก็ต้องเป็นที่ปรึกษาให้เฉินเจ๋อหยวนอยู่แล้วเพราะว่าทั้งคู่จะต้องจูบกันไงแล้วถ้าจ้าวลู่ซือไม่ติวก่อนไม่ train ก่อนเนาะมันจะหลาย take มันจะอะไรไงเพราะฉะนั้นก็ <laughs> ก็ต้องสอนเป็นพิเศษแล้วก็มุมกองมุมกล้องนะคะก็เข้าใจน้องจ้าวลู่ซือได้แล้วก็ถ้าพวกเราติดตามข่าวมาเรื่อยๆก็กองถ่ายเรื่องแอบรักให้เธอรู้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะสะดวกราบรื่นเพราะว่านักแสดงเองเนาะอย่างจ้าวลู่ซือเองก็ต้องขนเสื้อผ้าตัวเองมาถ่ายด้วยอะไรด้วยแล้วก็ต้องผัดกันกับ <laughs> ผัดกันทางกับพี่ชายนะคะซางเหยียนนั่นน่ะคือช่วยกันเลี้ยงกาแฟทีมงานแล้วก็ขนมอะไรเงี้ยก็คือสลับสับเปลี่ยนกันนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่คือรักกองถ่ายนั้นมากแล้วมันก็ตอบแทนมาอย่างดีเนาะเพราะว่าผลของเรื่องนี้ตอนที่ on air เรียบร้อยแล้วเรตติ้งอะไรต่อมีอะไรก็ดังไปทั่วเอเชียเลยนะคะก็ยินดีด้วยมากๆเลยค่ะดังนั้นนะคะพวกเราก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมละครของจ้าวลู่ซือหลายๆเรื่องเลยเนี่ยทำไมบริษัทต้นสังกัดจะต้องไปเลือกไอ้เรื่องที่มันมีปัญหาเรื่อง budget เนาะเออต้องเป็นมี budget น้อยๆจนกระทั่งก่อให้เกิดความขาดแคลนแล้วก็ต้องมีเหล่าดาราที่จิตใจดีเหล่านี้นะคะซึ่งเขาอยากจะให้งานมันเสร็จไปอย่างราบรื่นก็ต้องมาเป็นผู้ที่ช่วยกันแบกเออ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นการเอ่อเลี้ยงดูปูเสื่อเนาะเหล่าพนักงานที่เป็นฝ่ายผลิตอะไรทั้งหลายในเรื่องเพื่อให้เรื่องมันจบได้ดีแล้วก็การที่ต้องนำ prop ของตัวเองกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็อะไรต่างๆนานาเข้ามาร่วมด้วยนะคะก็เป็นที่สังเกตกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะมันผ่านจุดนั้นไปแล้วแล้วก็สิ่งที่ตอบแทนนะคะกับความตั้งใจของกลุ่มของจ้าวลู่ซือแล้วก็คุณ หมาป๊อหมาป๊อเฉียนนะคะแล้วก็รวมทั้งคุณเฉินเจ๋อหยวนเนี่ยก็คือเรื่องนั้นก็คือสร้างมิตรภาพอันดีแม้กระทั่งซางจือกับซางเหยียนนะคะในละครก็ยังคงมีความสนิทสนมเนาะเพื่อนๆได้เห็นวิดีโอแล้วใช่ไหมคะคุณวิกเตอร์ค่ะคุณหมาป๊อเฉียนนะคะก็ไปเยี่ยมจ้าวลู่ซือบ่อยมากนะคะไปทานข้าวโน่นนี่เหมือนสนิทกันแบบกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ของจ้าวลู่ซือด้วยเนาะเพราะว่าไปนั่งกินข้าวกันคุยกันโน่นนี่แต่ว่า ทางด้านของคุณหมาโป๊เฉียนเขาก็น่ารักดีเนาะคือเขาอ่ะไม่ทานพวกไขมันไงแต่เขาจะเห็นจ้าวลู่ซือทำไมทานได้หมดขนาดนี้ สังเกตว่าเขาคีบแต่ตัวที่เป็นเนื้อเนื้อนะคะเนื้อเนื้อวัวน่าจะเป็นเนื้อวัว เพราะว่าไขมันมันน้อยนั่นเองค่ะ แต่พวกเราก็ดีใจเนาะจริงๆอยากดูเทปนั้นมากเลยเพื่อนๆเทปที่เขาไปถ่ายด้วยกันน่ะไอ้รายการของ Mango ที วี ที่เป็นรายการวาไรตี้อะนะคะ พอดีเขาไปคัดตอนที่สี่ออกไม่ได้ on air ใช่เลย ซึ่งเป็นตอนที่คุณหมาโป๊เฉียนมานะคะแล้วมาร่วมรายการไอ้วาไรตี้การกุศลนั้นด้วยกับน้องจ้าวลู่ซือของพวกเรา ก็หวังว่าในอนาคตเนาะคงจะได้มีโอกาสได้ดูไม่ทางแพลตฟอร์มไหนก็ทางแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อเอาไว้แล้วนี่นามันแค่ถูกระงับไปเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากกว่านะคะ อีกประมาณ สอง อาทิตย์เราก็จะถึงวันเกิดของน้องจ้าวลู่ซือกันแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องใหญ่อะไรประกาศหรือเปล่าเนาะอืม พร้อมนะ พร้อม <laughs> พร้อมที่จะฟังอยู่นะคะ แล้วก็ลุ้นเป็นอย่างมากค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ